สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 18 เดือนธันวาคม 2566 เป็นนิมิตหมายดีครับ มีพี่น้องมาเยี่ยมมายามที่สวนครับ ก็มีย่าน้องตัง แล้วก็ยายแอ้ว แล้วก็คุณวิไล จันทนิตนะครับ ได้มาเยี่ยม แล้วก็รวมทั้งตาเวียน ได้มาเยี่ยม แล้วก็มากินข้าวสวยที่ครับ ก็มื้อนี้ก็ดีใจครับ มีพี่น้องมาเยี่ยมมายามมากินข้าวสวย ก็เห็นคลิปที่แล้วนี่เห็นว่าเถียงนี้มันเป็นที่เย็นสบาย แล้วก็ลมพัด บรรยากาศดี อากาศก็ดีๆ ก็ได้มาเยี่ยมมายามครับ ก็เพิ่นซื้อข้าวต้มขนมมาฝาก โอ้ ดีใจครับ มาเบิ่ง เอามื้อนี้ก็เบิ่งครับ เบิ่งอาหารการกินครับ มื้อนี้ครับ ก็พวกเราก็ได้มีความสุขในการกิน ก็พบปะสังสรรค์กันก่อนวันขึ้นปีใหม่ครับ ก็ขอให้พี่น้องได้เบิ่งอาหารต่อไปนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว
กินแล้วแจ่วไหม
ครับ มื้อนี้มีพี่น้องมากินข้าวนำหลายคน มีย่าน้องตัง แล้วก็มีอ้อย ได้ปิ้งปลาพร้อม แล้วก็มีแม่แอ้ว แล้วก็ยายน้อม ยายน้อมกำลังปิ้งปลาอยู่เนี่ย ปลาสดๆ เลยนะ พูดนะ ปลาสดๆ ปลาย้อนเนี่ย ปลาย้อน <laughs> ปลาปากหมาง ปลาปากหมาง แล้วก็อ้อยหั้นกินก่อนแล้ว หิวหลายว่าซั่นมาแล้วเพิ่นนั่นว่าอันนี้แกงหอยเนี่ย หอยขมเนี่ย โอ้ย เนี่ย เหี่ยใส่
แกงหอยขม
แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ อันพ่อใหญ่เวียน พ่อใหญ่เวียนนะ ยำผักเนี่ย
ยำผักนะ
บักกอก โอ้ บักกอก
อาหารบ้านปากหมาก
บักกอกก็มี
อันนี้
ต้มส้มปลานิลก็มีอีกนะ ต้มส้มปลานิล
อันนี้อาหารหลักของตาเวียนเนี่ย
ว่าน่ะ ไอ้นั่นน่ะ ตำส้มบาดเท่า แซ่บขนาด มาเด้อพี่น้องเลย ผู้ใดบ่ได้เลยนะ แล้วเพิ่นยังซื้อขนมมาฝากอีกพุ้นนะ
เนี่ย
ว่าข้าวต้มขนมหลายขึ้นนะ
อันนี้กากหมู
เขาเน้นหลายหลายอย่างครับ มากินซุมกันครับ มาเที่ยงหลังนี้นะครับ มีคนเสนอแนะว่าเถียงให้เฮ็ดใหม่ว่าซั่น แล้วส่ำนี้ว่ามันแคบอยู่ซะ แล้วให้ต่อไปอีกก็ต่อไปอีกก็ประมาณ 2 เมตรนะ 2 คูณ 2 เมตร ก็พี่น้องมาหลาย ก็ไอ้ต่อจากนี้ไปนะ ต่อจากนี้มาอีก เพิ่นกำลังล้างผักบง ยายตุ๊กตา ยายแอ้วเนี่ยล้างเนี่ยครับ ล้างผักบงกินกับตำส้มโอ่งพุ้นละ ผักบงก็สดๆ นี่นะ ผมเก็บจากสระมาใหม่ๆ แล้วก็สูบน้ำนี้เต็มแล้วครับเนี่ย ล้นแล้ว แล้วก็ปล่อยไป บ่ เฮ็ดกับข้าวบ่ใส่ผงชูรสครับ มันมีอุปกรณ์ครบพร้อมก็คือข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม แล้วก็ซอสซีอิ๊วนะ ซีอิ๊วตราเด็กอ้วนนะครับ อันนี้ก็กุ๊กเอกนะ กุ๊กเอกเนี่ยกำลังตำซ้าอยู่นะ
ตำครกใหญ่นี่
ตำครกน้อยๆ
ครกใหญ่
เออ ครกใหญ่ ครกใหญ่ ปิ้งปลาใกล้สุกแล้วครับ เพราะว่ามันต้องแฮงบ่ได้ ปลาบักหมางต้องแฮงบ่ได้ เอา ยายแอ้วซ้ำมาล้างใหม่ ย้านติดเชื้อโรคว่าซั่น ที่จริงสระนี้ โอ้ สระสะอาดกว่า น้ำ สระเป็นสระสะอาด น้ำ โอ้ บ่มีมันหยังอะ อันนี้ก็เอาวางไว้ก่อน วางไว้พื้นนู้นนะ แล้วก็เด็ดเอา อันกอกมันอย่าเอา เด็ดเอาแต่ยอดมันหั้น แซ่บ แซ่บบ่นี่นะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
เออ แซ่บ มื้อหน้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินภูสะนาวเด้อ
กินแล้วก็
เบิ่งเห็นภูสะนาว
กินแล้วพุ้นนะ เบิ่งทิวทัศน์ภูสะนาวพุ้นนะ พุ้นนะ ภูสะนาว ภูสะนาว นางผมหอมตกน้ำ ตกน้ำแล้วก็ลอยมา มาแล้วมาขึ้นอยู่เทิงภูนี่ มาฟิงแดดอยู่ก้อนหิน ก้อนหินก้อนบักใหญ่เนี่ย แต่ก่อนเขาเอิ้นภูสันหนาว นางผมหอมมานั่งสันหนาวอยู่นี่ ต่อไปต่อมาทางการเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสะนาวว่าซั่น จักแปลว่าเป็นหยังสะนาวนี่ก็ได้นะ แต่เพราะฉะนั้นก็ให้ฮู้จักคำว่าภูสันหนาวครับ นางผมหอม ผีดึงตกน้ำครับ ผีเสื้อดึงตกน้ำแล้วก็ลอยมา ลอยตามไอ้ ลอยตามเท้าขึ้นมาครับ ตามเท้าขึ้นมาแล้วก็ตกน้ำ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปอยู่เทิงภู เทิงก้อนหินเนาะ พู้นก้อนหินอยู่จอมๆ พู้นนะ ก้อนบักใหญ่สูงๆ พู้นนะ แล้วก็มาฟิงแดดกัน สันหนาวอยู่นี่ ฟิงแดดอยู่เทิงก้อนหินนี้นะครับ อันนี้ตำนานของมันเป็นจั่งซั้นครับ หาของกินมื้อนี้ครับ ปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลาย้อน ปลาหยังเกาะ ปิ้งปลา ปิ้งปลาหยังเกาะ ปลาปากหมาง ตำส้มบักหุ่ง แกงหอย แล้วก็ส้มผักเสี้ยน ยำผัก ปิ้งปลา แล้วก็ต้มส้มปลานิลคือเก่า มื้อนี้มื้อที่สามมื้อนี้ อันนี้ก็ลาบปลาแดกนั่นนะ อันนี้ผักบง โอ้ สดๆ ลอยเอาในสระนะ สดๆ คนที่มากินก็มียายแอ้วนะ เพิ่นมาฉลองตาเวียนว่าเพิ่นซื้อที่ใหม่ <laughs> แล้วก็ <laughs> ย่าน้องตัง ยายน้อม อ้อย <laughs>